โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน
แม่งเลย โอ้โหบักสัตว์
Enemies ahead!
บีบีไม่มี
ใช่ไหมขึ้นไหม
ใช่สุดยอดมาก คนคนอยู่ขวามือก็มี
อ๋อตึกตรงนั้นก็มี
Marked a location.
ออกไปแล้ว
มาร์กอะไรอ่ะ
ต้นไม้
Enemies ahead!
เด็ดขาด
อย่าไปสนใจบอทเดี๋ยวพี่จัดการมันเอง
เนี่ยดิ
ไม่ไม่ไม่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
Enemies ahead!
ล็อกแล้วจ้า
ว้
เก็บ
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
าว
เออให้มันรู้สิวะ ใครเป็นใครมีตัววิ่งแล้วไม่บอกว่าอยู่ตรงไหน ไปไปชาร์จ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 
Enemies ahead!
เป็นหมดเหรอ เป็นหมดเหรอ ไม่มีใครพูดเลย
เอามือฉมังมาคนหนึ่ง โมเอะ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 
โอเค
โอเอะบีม
ไม่ตกใจแรง โอ้ยไม่เบรกเลย
Enemies ahead!
เก็บของเก็บของเก็บของก่อนชุบเก็บของค่อยๆชุบ
ไม่รู้ โอ้ขอโทษเป็นคนดีขอโทษที่เป็นคนดีที่สุดในตี้อีกรอบแล้วกัน ปั๊มยาวเหรอนั่นไง
ของกู หนึ่งน้องหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อยู่ไหนวะเนี่ย
ใช่น้องหนึ่งใช่น้องหนึ่ง
ไปไปเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ไปเล่นไปเล่น
มันลงมาแล้วมันลงมาชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
ไม่มีเลือดไปเล่นดีคนมีเลือดอะไม่ เฮ้ยเดี๋ยวก็ระเบิดเผา
ทำไมยามันน้อยจังวะ
ชูปาปีมูเยโย
อุ้ยทางไหนวะ
ฉันสอง
ขึ้นขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ขึ้นได้ขึ้นได้
โอ้โหกว่าสามกับแตก
หมดไหม
อ๋อระเบิดแล้ว
ไม่รู้อะเก็บของ
ว่าเราตายปะ
ไป โอ้
Marked a location.
บักกี้บักกี้
มันยิงสวนมา
Marked a location.
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวมันก็เข้าวง ข้างหน้า
Marked a location.
ฮะ
เตรียมเตรียมตัวขับรถเตรียมตัวขับรถสิเตรียมตัวขับรถสิ
Enemies ahead!
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเร็วจังอะพี่ปาสโมกให้
Enemies ahead!
จะอ่ำ
เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมไปไป
ชนกัน
ไป let's go
Enemies ahead!
มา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 รถมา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 ครับมาครับมาครับ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปใส่ละ
ในวง
ไป
<laughs> เพื่อนเรา
โอเคพี่กำลังอวยรถกลับไป
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่กำลังอวยรถ
Enemies ahead!
ตัวเดียวเขาว่า ตัวเดียวเขาว่า
Enemies ahead!
ไหนอะ
Enemies ahead!
มันคานมันคานมันคาน
Marked a location.
ออกมาฝั่งนี้ จูปาปีโมเยโย จูปาปีโมเยโย รถมา ขึ้นมาข้างบนเลย พี่โมกให้อีก
เฮ้ยทางนี้ก็มี ไปใช่ปะ
เหลือเหลือเหลือข้างบนเหลือตัวเดียวนะ
แบบนี้ รอดแล้ว
เอ้า
เอ๊